ด้วยว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่มันน่ากลัวมากกลัวตายมากๆเนี่ยทำให้ความรู้สึกนี้มันติดมาฉะนั้นพอมาอยู่ในป่าแห่งนี้ไปเจอกิ่งไม้แห้งหล่นไปเจอเสียงลมพัดไปเจอนกร้องแรงต่างช้างเชือกนี้อยู่ไม่เป็นสุขไม่เป็นอันกินไม่เป็นอันนอนเลยหัวหวาดระแวงไปทั่วเลยวิ่งไปทั่วป่าแล้วแป้นแป้นแป้นวิ่งไปทั่วเลยสิ่งเหล่านี้ก็อยู่ในสายตาของรุกขเทวาโพธิสัตว์ท่านก็เห็นแล้วว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยช้างตัวนี้จะไม่รอดแน่เลยไม่ได้กินไม่ได้นอนมาทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เมตตานะไปปรากฏกายอยู่ตรงคาคบไม้แล้วก็ไปเรียกเจ้าช้างนี่เจ้าช้างเจ้าเนี่ยไม่รู้เหรือว่าในป่าเนี่ยมีกิ่งไม้แห้งก็มากมายแล้วเนี่ยถ้ากิ่งไม้แห้งหล่นหักมาเงี้ยเจ้าไม่เป็นวิ่งไปทั่วป่าเหรอเจ้าจะกินเป็นสุขนอนเป็นสุขได้อย่างไรชีวิตเจ้าเป็นอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตายจริงหรอกเจ้าควรจะพิจารณาอย่างนี้ว่าชีวิตทุกชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เที่ยงแท้แน่นอนมีความเปลี่ยนแปลงไปตลอดมีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาให้เจ้านึกถึงตรงนี้ไว้เดี๋ยวเจ้าจะดีขึ้นเองก็ให้กำลังใจช้างเชือกนั้น